เอ้ยพี่บอย เรารู้จักกันยังไงนะ
ก็
จำได้ไหมอะ
นี่ไงเราเจอกันที่งานสัมมนาของ Mass Solution ไงหลังจากนั้นค่อยมาเจอนุกอีกทีหนึ่งที่ ที่งานแต่งหน้าที่พารากอน
อ๋อ
แล้วพี่บอยถามว่าไง
นุกมากับใคร มากับเพื่อนค่ะ
กลับยังไง
อ๋อกลับกับเพื่อนค่ะ
ดีมาก
<laughs> เออพี่บอย พี่บอย add เฟซบุ๊กนุกใช่ไหม แล้วก็ชอบทักมาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ว่า
น้องทำอะไรอยู่ นอนหรือยัง อ๋อ ยังค่ะ <laughs> พี่เพียจะพูด
You're so good to me, and your love's the inspiration that I need. Writing songs for you is the way I find to thank you for this. Face the music, dance to the music now.
พี่บอยประทับใจ อะไรในตัวนุกอะ
น้องคนนี้น่ารักดี
เขิน
<laughs> เขินอะไร
เขิน ยังไงอีก
นุกก็เป็นคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็มีบุคลิกบางอย่างที่ที่รู้สึกว่าคนนี้มีอะไรน่าสนใจ น่าค้นหาเป็นคนลุยงานสู้งานดีคือไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปที่แบบงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือนุกไม่เหมือนผู้หญิงว่างั้น
ถูก <laughs> แล้วนุกล่ะคิดไงกับ ผู้ชายคนนี้
ตอนแรกก็เฉยๆอะ แต่พอแบบนานๆไปแบบพี่บอย take care ถามว่าเอาใจไหมก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าแบบ เสมอต้นเสมอปลาย แล้วชอบเขาอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
หน้าตาดี
เหรอ
ปากดี
<laughs> แล้วก็อันนี้ด้วยประทับใจตรงนิสัยตรงไหนรู้ป่ะ ไม่มีโปรโมชั่น
อ่าดีไหม
<laughs>
Just right, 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 just right for me.
It's like that, it's like that.
นุก
หึ
สิ่งที่ พี่ boy เซอร์ไพรส์นุกที่สุดอะมีอะไรบ้าง
เซอร์ไพรส์เหรอ
มันต้องมีบ้างนะ
อ๋อ ตอนวันเกิดประมาณสองปีที่แล้ว ไปกินข้าวที่ร้านเพื่อนพี่ boy ที่อะไรนะสุขุมวิทป่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นุกรอพี่ boy ที่ตรงสยามใช่ไหมตัวเองนั่ง บี ที เอส มา พอเขาเห็นแวบแรกปุ๊บอื้อหือใส่เสื้อกลับด้าน
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
เออ จำได้ใช่
ก็ถ้าใส่ถุงมันจะขำไหมล่ะ
เออนั่นน่ะสินี่คือแก้ตัวล้วน
ใช่ไหม ไอ้นี่มันเรื่องนี่มันเรื่องโจ๊กมีเรื่องอื่นไหม
ๆเรื่องโจ๊กเหรอ ก็มีมีที่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบ ตอนวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยวันที่เก้าธันวาใช่ปะ พี่ boy ก็นัดนุกไปทานข้าวที่โรงแรมสยามแอทสยาม ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะ พอตอนแบบกินข้าวกินอะไรก็ปกติ แล้วก็ พี่ boy ขอไปห้องน้ำแล้วพี่ boy แบบอยู่ดีๆก็แบบ เห็นเห็นเค้กกับช่อดอกไม้ช่อโตมาให้อ่ะมันก็แบบ น้ำตานุกมันแบบ มันจะไหลแล้วอ่ะแบบคือ ตลอดที่คบกันมาเนี่ยเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เป็นแบบอะไรที่แบบ ที่สุดแล้วอ่ะพี่ boy ถามนุกว่า นุกอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ นุกก็บอกว่า ไม่อยากได้อะไร นุกขอมีพี่ boy อยู่กับนุกก็พอ พี่ boy บอกว่าเนี่ยหลับตาสิมีอะไรจะให้ แล้วก็ ไปคุกเข่า เอาแหวนมาสวมให้ตอนแรกก็หลับตาพอลืมตาขึ้นมาก็แบบเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์มากมันมันมันความรู้สึกตอนนั้นคือมันมันพูดอะไรไม่ออกอ่ะ
To love birds, to love signs. You got me going out of my mind. I love you for a lifetime. You got me going out of my mind.
มันพูดอะไรไม่ออกจริงๆอะมันมันมันไม่มีคำพูดอ่ะมันก็แบบ แค่อยากอยากกอดอยากขอบคุณอ่ะที่แบบ ทำทำเพื่อหนุกอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมาก
You're the air that I breathe. Girl, you're all that I need. And I wanna thank you, baby. You're the words that I read. You're the life that I see. And your love is all that I need.
พี่ boy พี่ boy
อะไร
จบแล้วเนี่ย
จบอะไรขอถ่ายหน่อยได้ไหมเนี่ย
จะรีบไปแล้วเนี่ย
จะไปไหนกันอีกอะอ๋อไปที่ที่ pullman จี Silom ครับไปลูกรีบไป
pullman จี Silom ค่ะ ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ไป